สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะแลงนี้เราก็มาพบมาพ้อกันมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเลขฮานอยมื้อนี้สิออกตรงกับเลขที่หนุ่มโชคให้บ่เนาะพี่น้องเนาะกับผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเบิ่งกันได้เลยครับเนาะน้อยแรกน้อยเฉพาะกิจออก ห้าสามห้าหนึ่งแปดพี่น้อง ห้าสามห้าหนึ่งแปดพี่น้องนี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดเข้าตัววงเนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวนี้หนึ่งหนึ่งแปดนะวิ่งรูดเข้าหนึ่งเนาะ นี่หนึ่งเข้า แปดหนึ่งหนึ่งแปดแตกพี่น้องเด้อแตกหนึ่งแปดก่อน น้อยแตกไปเลยโอเคแตกแล้วหนึ่งแผลครับ ต่อไปน้อยกาชาดออกห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองพี่น้อง ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองบ่มีนะพี่น้องบ่มีกับพาน ต่อไปน้อย พิเศษออกเจ็ดสี่แปดหกเก้าพี่น้อง นี่นี่สี่แปดพี่น้องเจ็ดสี่แปด หกเก้าบ่มีเนาะมีแต่แปดหกโอเคแตกอีกแล้วน้อยที่สองเนาะ แตกน้อยที่สองเลยสี่แปดแตก อีกแล้วหนึ่งแผล เป็นสองแผลแล้วได้พี่น้องเด้อ โอเคต่อไปน้อยปกติออกสามสามสาม ลางหนึ่งหานะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องหนึ่งหาตัวแรกเลยนี่นี่หนึ่งห้าตัวแรกเลย ตัวแรกที่วงกลมให้เนาะตัวอันขึ้นที่หนึ่งเลยโอเคแตกหนึ่งห้าตรงๆ ตัวนี้ไม่ได้กลับเด้อตัวนี้แตกหนึ่งหา จังๆเลยพี่น้องเนาะ ต่อไปน้อย วี ไอ พี ออกหกสี่หนึ่งเก้าห้าพี่น้องนี่ สี่หนึ่งแตกตัวเด่นนะพี่น้องเนาะนี่ สี่หนึ่งแตกตัวเด่นเลยนี่สี่หนึ่งเก้าห้าไม่มีเนาะแตกแต่สี่หนึ่งโอเค แผลที่สี่นะครับเด้อ สี่น้อยสี่แผลไปนี่ป๊าดพี่น้องปังครับเนาะพี่น้องเนาะ ปังจังเลยแตกสี่น้อยเนาะ น้อยสามัคคีออกเก้าหนึ่งหนึ่งแปดสามไม่มีเนาะ มีแต่แปด แปดสี่ กับแปดหกเนาะแปดสามบ่มีโอเคมีกับพานเนาะ บ่มีกับพานทำมาสรุปเบิ่ง วิ่งรูดหนึ่งสี่สองให้มาเนาะเข้าหมดเลยพี่น้องนี่หนึ่งสี่สองเข้าหมดเลย สี่หนึ่งสองนี่เข้าหมดเลยเนาะวิ่งรูดแตกสิบแต้มได้พี่น้องเด้อสิบแต้ม มื้อนี้น้อยแตกสี่น้อยนะพี่น้องเนาะแตกสี่น้อยเข้าสี่แผลพี่น้อง แตกสี่น้อยเข้าสี่แผลเนาะมานับวิ่งรูดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ วิ่งรูดเข้าสิบแผลพี่น้องนี่ เข้าสิบแต้มเนาะเข้าสิบแต้ม เข้าหมดพี่น้องวิ่งรูดมื้อใดก็ได้มื้อวานก็เข้ามื้อก่อนก็เข้าเข้าซุมื้อฮานอยแตกซุมื้อมื้อนี้แตกสี่มื้อวานแตกห้ามื้อนี้แตกสี่พี่น้อง จังบ่พี่น้องปังบ่ฮานอยสมโชค บ่มีเจ้าใดสิเฮ็ดได้เนาะสำนักใดบ่มีใดสิออกเฮ็ดได้แบบนี้แตกซุมื้อแบบนี้บ่มี หน่วยสำนักสิแตกได้แบบนี้ สำนักอื่นให้แค่สามแค่สองไอ้ให้แค่สามสามน้อยห้าน้อยของผมฟาดไปหกน้อยเลยบ่เป็นหยัง หกน้อยเฉลี่ยแล้ว มีเลขอยู่สิบสองคู่เอง ถูกน้อยละสองคู่เองไม่ถึงไม่ไม่ถึงสองคู่ ถูกหน่วยละสองคู่พี่น้องนี่นับไปเบิ่งกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดตัวพี่น้องนี่แปดเก้าสิบกับตัวนี้เพราะว่าอันนี้สี่สองมันมีมีสิบตัว สิบหาร หารหกได้เท่าไหร่เอาได้ได้อัน หน่วยละหน่วยครึ่งไอ้คู่ครึ่งบ่ถึงสองคู่จ้อยพี่น้อง ป๊าดปังคักปังแน่ฮานอยนำโชคมาตามนะพี่น้องเด้อกดแชร์กดไลค์กดหัวใจนำแน่ผู้ใดเข้ามาเห็นแล้วมาเบิ่งแล้วก็ฝากแชร์ไปให้ผู้เพิ่นบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นมาได้นำกันพี่น้องวิ่งรูดพี่น้องเอากระตัดเอากับข้าวรายวันเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวรายวันแต่ทุกอันนี้เข้าซุมื้อได้มื้อนี้เข้าสามเนาะบ่ได้ เข้าจังๆเลยสี่หนึ่งสองเข้าเต็มหมดนี่แต่นี่ก็หนึ่งนี่ก็หนึ่งนี่ก็สี่นี่นี่ก็หนึ่งนี่ก็สี่นี่ก็หนึ่งนี่ก็หนึ่งพุ่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเข้าหมดเลยพี่น้อง วิ่งรูดเข้าหกหน่วยเลยสิบแต้มโอเค ฮานอยนำโชคปังคักปังแน่พี่น้อง ผู้ใดบ่ตามผู้นั้นก็จักสิว่าจั่งใดนะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ติดตามผู้ใดบ่กดแชร์กดไลค์ก็จักสิว่าจั่งใด ง่ายๆเล่นง่ายๆพี่น้องเลขบ่หลายตัวจักเม็ดมันคือหลายเพราะหยังเพราะเพราะเขียนใกล้กันมันเลยคือหลายเพราะผมบ่ได้บ่ได้ห่างออกเนาะบ่ได้ออกขยายออกมันเขียนใกล้กันซื่อหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่หมดชุดเต็มมีสิบสองคู่เอง หักออกแล้วเหลืออยู่ เหลืออยู่แปดแปดคู่เด่นๆนะพี่น้องที่วงให้โอเคครับผมบ่บอกหลายแล้วมันเก็บข้อเนาะบอกหลายมันเก็บข้อเดี๋ยวเขาสินี่ โอเคเจอกันมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์ใครอยากได้ก็ติดตามนะพี่น้องเด้อปู่เฮาปังอยู่แล้วล่ะพี่น้องปู่สมหวังคอได้ดังใจเนาะ ว่าสิเป็นปู่นาคบาศปู่สมหวังหรือว่าเหล็กไหลพระปิดตามีให้มานะพี่น้องเนาะปังคักปังแน่พี่น้อง โอเคครับสำหรับฮานอยมื้อนี้ก็นอนหลับฝันดีนะพี่น้องเด้อ นอนหลับได้เงินหมื่นเงินนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้เงินล้านนะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้ปลดหนี้ก็มาตามเลขนำโชคเด้อโอเคครับผมสวัสดีครับ